อันสาวแป๊บเพิ่นก็กำลัง อันนั้น พาหกกะล่ำสิกินกับตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
ถ้าให้มันเห็นเบิดอันนี้นะ
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ สบมื้อนี้ก็สบายดียามแลงๆเนาะพี่น้องกะเสาค่ำกะสิพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ คืออันสาวแป๊บเพิ่นได้ซื้อข้าวปุ้นมาตำสู่กินเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ กะมากินอยู่หน้าเสาค่ำเนาะอยู่เถงเสาค่ำ แล้วกะ กินหลายคนเนาะพี่น้องทั้งสาวโนนสาวแคดดี้แล้วก็สาวแป๊บ และเขาน้องย่านเนาะพี่น้อง แม่ของน้องย่านน้องเอแล้วก็อีเม่ มื้อนี้กะ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง ชูบน้ำล้างหกกะล่ำบ่
เอาลงยังไง เยอะแล้ว
หืม อืม
ดีล้างบดี
เอ้า สูบหึงนะน้ำนะนี่นะมันจะขุ่นได้แป๊บเอ้ย น้ำสร้างไทค่อยนะ
เยอะ อย่ามาเอาลงโน่น เอาให้เราแล้วสัก
อันเด้นะน้ำด้วยคู่อันนั้นดิจะมีบ่
น้ำ
เอามาแต่สร้างไทตัวได้นะ คันมีแล้วเอาด้วยคู่อันนั้น
เอาไม่ทราบใช่ไหม
ด้วยคู่เอ้ยนะ
มันหลายขั้นตอน
สนนสบายดีแน่ สนน
สบายดี มันน้ำน้ำถึงถึงไหม
คุณ เมื่อเอาพุ่นบ่
ท้องท้อง
เอาครึ่งนึงหันก็พอแล้ว โหกะลำหลายโพดยันกินบ่เมิดหันนะ
เอาเนาะ
อืม ฮ้อนอะไรเนาะมื้อนี้
เออทงยางมาดิเอา
เดี๋ยวอยู่รถ ล้างมันนี่ เสื้อกระโตกเอาเนาะ เอากระโตกก็ได้ปูนเฮากะวันนี้เฮากะน้ำฮ้อนแล้วก็สิมาโละเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง
อันแถวนี้กินข้าวปุ้นแล้วแล้วพอดีเมื่อเลยนะเนาะแป๊ม พอดีค้ำนะมื้อนี้ ตอนนี้กันพากันนั่งเฝ้าหม้อข้าวปุ้นอยู่เนาะพี่น้อง ยัง โละยังมีทัน สุกคัก มันยังเส้นมันยังมีอ่อนหั้นนะ สาวแคดดี้ เห็นอยู่ห้องเลยแคท
มอซี่
เออยัง ยังมีทันเซ็งได้เนาะมอซี่ เอ
พูดละมอ
มื้อนี้ก็อัน ข้าวปุ้นก็เฮือสาวโนนเป็นคนตำให้กินเนาะพี่น้อง เสื้อพี่เลยแน่แป้งนู
นี่ ไป
อ่ะเสื้อหลายเติบได้แป้งนู <laughs> เพราะว่าอันเสื้ออีกก็ได้
เธอเธออีกเธออีก
<laughs> ข้าวปุ้นเฮาหลายเด้เสื้ออีก
เธออีกก็ได้ อ๋อ
แล้วก็เกลือ
กันละ
อืม
มันคุยเลย
อืมเสื้ออีก
อยู่เฮืออันนั้น
เสื้อเกลือบัดนี้ มะขวิดนะเสื้อจักหน่วยเนี่ยนน
ก็แล้วเป็นยับเลยนะ
พออยู่ดอกเนาะ
เพชร
อืม เอาน้ำเขียวกะเย็นนะแม่ไทตู แคท
ครับ
เอาไปแดะเสื้อบ่บัดนี้ บ่บ่ เสื้อมีเครื่องปรุงเฮา
คิดว่ามีอีก
บัดนี้ผัดเนาะเขาอันโคกผัดน้อยโพด มาเสื้อซ้ำพี่แล้วบัดนี้ เทาะเครื่องปรุงนะนะเสื้อซ้ำแล้วเฮาขลุ่นเอาเลย แม่โคกะสามแม่โคเลย <laughs> เป็นกันอยู่ คือละแซบอยู่ดอกแม่โคกะมีแต่คนงามๆ <laughs> อ่านั่งแคท เราเป็นได้ อืมเสื้อน้ำตาล
เฮ้เฮ้เฮ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น้องเอบ่
บีตัดเลยนะ
แม่โคแม่โค <laughs> สาวแคทได้อ๋อ
ดีเอาเอาเอาชานะ
เขา
มา
อืมเอาซะให้ตำๆ
เอาชาขลุ่น่
เอาก็ขลุ่นเข้ากัน
อืม
เออ
เอออย่างนี้แหละ
นั่งโน่นสิบ่ได้
โคกผัดน้อยโพดเนาะ
มันมีจักประวัติเลย มาเล่นมานี่ใช่ พ่อบ่
พอบ่แคท
เอาละ รสชาตินี่ได้ยันบ่พอ
มันเยอะอันจืดๆเนาะเบิ่งสีอะนะ มันมันบ่อันแดงอะนะ
พอบอกขลุ่นฉัน เพชรแล้วนะ
เออเบิ่งก่อนซะขะล่น
เฮ็ดบ่ มาเล่นไปหลายบ่
ขะล่นคักๆก่อน
อยากกินกันนะคะ
นี่พี่น้อง
โอเค
อืมตำให้แซ่บๆเด้อ อ้าลืมเย็นน้ำเขียวเฮ้อเทโตแล้วได้แม่โคเอ้ย นี่น้ำเขียวกะ
ได้ละ
เบิ่งเย็นน้ำเขียวแค้น แซ่บอยู่บ่
พอดีวะ
โทษเฮาไปที่เด้อ
เป็นไร พอดีบ่
เฮาไปที่เด้อโทษจ้า
นี่แซ่บเลย
เอ้าบ่ว่าเด้
ข้าวปุ้นเฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอะไรนี่แม่โคแคดดี้มาเด้อพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นน้ำเดียวเด้อ
เอง เลิก
มามา
แบตเมิดเลยอ่ะ
ย่อ
มาเด้อพี่น้องกินตำข้าวปุ้นน้ำเดียวเด้อมาแม่แม่นะ
นะเยอะ
มากินน้ำกัน
กันเยอะ
หลายคนแซ่บๆ
มาไหม มาหมู
โลด
เอา
ประกอบกับบักกันไม้กับที่ปลูกมัน
เอามองนี่แหละบุพาเนาะดูอันนี้เลยมันก่อนไหนจิ
ไม่คุดไปหาละโฮนะดิ
เอาน้องเอได้บอกว่าเอา
เมื่อนี้
อืม
นั่งลงนั่งลงน้องเอ
เอ้าน้อยผัด
มาแม่แม่อะไรก่อนกำลังถ่ายคลิป
พอ
อืม
ป่านี่มากนี่
เอาข้าวมาเลย
เฮาเฮาอาย
เออไม่น่า
เฮาเฮาลูกเฮาเออเออเนี่ยเอาการมันถึงแซ่บ
มามาดิ กระบังเหรอ ระวังกองบ่
แซ่บปานนะอืมยับ
ถึงอยู่บ่ผู้เลิกอะ
เออเออเช่นเอากันมึงอายเออ
เออ เนี่ยแคทนั่นแหละสิบ่ถึงนะ
ย้ำเฮาอีกแม่แท้ย้ำเฮาโลด
ถึงอยู่
โยมันบ่ได้เออ
กินกะเพราอะผัดแซ่บเนาะมันก็โน่อยู่หั่นนะ
หนูเฮากันละ
อืม
แม่โนโนโนพักฉลาดพักกะล่ำบ่
เออแม่น
พักกะล่ำนั่นกะโนโหรถนั่นสูเอาไปเฮอประกอบอีกได้ย่างทำประกอบบักไม้กับหืนพูนอีน้อยกับหืนพูน
โน่ผักกะหล่ำ อืม มื้อละสาเหตุโฮตกามื้ออื่นบ่
ย่างทำประกอบผู้เดียวกับบักโจ
เออมาอื่น
ไอ้ตุน มื้อนี้บ่ทันเนาะมันซ้ำแหละ
อืม
ไปกะตันละ
อืมแซ่บ
อืม
แซ่บ
หลาย
กินหลายคน
แซ่บนะ
คนแซ่บ
กินหลายคนแล้วแซ่บ
เทิงอยู่บ่แม่นิ่งนะ
อืม
อยู่ไกล
อืม
<laughs>
แซ่บ
ลูกไก่ข้างนอก
อืมถึงอยู่แล้ว
ก็ยียับบางที่ละมันบางกอง
มันว่ามันจ่าเถอะเบา
กินอย่างเดียวน้องเอ
เดี๋ยวงาน
กินอย่างเดียวเลยเนาะไอ้สิ
เห็นมากใครๆนี่
อ้าวคุณนักก็เฮ็ดอีมาแล้ว
โบ้งก็บ่อยากนี่สิ
อืมใช้มือบ่งบ่หลาย <laughs> อยู่หน้า
แพ้มือเลย
แซ่บอยู่นะ
กินทั้งหมดเด้อผู้เลิกกันเด้อ
คันเจ็บลาอยู่โบงมะนาวโอ้ว่าอะไร
ไปเอามาถ่ายมองคือคือ
ชาตินี่
เป็นได้แซ่บบ่ไทโต
แซ่บ
แซ่บ
<laughs>
อันยาละแซ่บแซ่บบ่เอ
บ่ตอบเลย
เอซึ แซ่บอีหลี
อืม เองมันกะกับพิเภทแห้งเนาะตัวนี้นะ
หมู่ภาพ
แบบพอได้กินนะนะ
พอดี
กินนะแคทกิน
งั้นไหม
อืมยำเฮาเคอๆแน่
ยุบยิ้มไหมล่ะ
ยำเฮาอียำมันบ่ถึงแซ่บเนาะกินหลายคนนะ
แซ่บนะ
อืมกินผู้เดียวซะโอ้ยหน่อยหนึงกะคือว่ามันมีเมิดนั่นนะ
มันจะทายเอาผ้านาง
<laughs>
ตอบว่าแต่มีมี
อะไร พี่น้อง อันตอนนี้กะตำข้าวปุ้นเฮากะแซ่บอะไรเนาะจนเมิดเลย <laughs> ตำหลายเติมเนาะอย่างนี้แหละกินหลายคน
แซ่บ
เธอนาคือน้องย่านเล้งเด้อเธอนาตำข้าวปุ้น <laughs> เนาะมื้อนี้เอ้ยแป๊บเล้งเธอนาน้องย่านเด้อย่านเด้อน้องย่านกับน้องเอบ่น้องเอฮะน้องเอน้องย่าน
มันจอกเยอะนี่นี่
ตอนนี้อันแท้เฮากับพากันกินตำข้าวปุ้นอิ่มหมดคู่คนแล้วเนาะพี่น้องข้าวปุ้นกะพอดีหมดเนาะตำข้าวปุ้นกะ
พอดีแซ่บ
<laughs> พอดีแซ่บกินหลายคนกะนั่งพากันนั่งลิ้นนำกันก่อนจังสิอันแยกย้ายเนาะจังสิไปหาเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็มื้อฮื้นพบเจอผู้ที่อันซื้อข้าวปุ้นมาตำสู่กินขอบเจอสาวแป๊บแล้วก็ขอบเจอ เอฟ ซี เพิ่นเนาะที่ว่าฝากเงินมาให้สาวแป๊บซื้อข้าวปุ้นมาตำสู่ให้เฮากินเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> สาวคำก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ละต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง
บ๊ายบาย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายบ๊าย
เอาบายบายแล้ว
บ๊ายบาย
บายนะเอ
บายบายคุณจ้ะบายบายแล้วพุ่น
<laughs>